สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับช่องหมอแมนพลังเลขก็อยู่กับผมหมอแมนพลังเลขเช่นเคยนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่องนี้ในดวงรายเดือนนะครับจะมีครบทั้ง 12 ราศีเลยนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าหากท่านเข้ามาแล้วแล้วยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอแมนนะครับหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับและหากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารเรื่องของตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขนำโชคในวันที่ 1 วันที่ 16 นะครับหรือแม้กระทั่งเลขเบอร์มือถือนะครับเบอร์มงคลต่างๆหรือแม้กระทั่งเลขเด่นประจำวันนะครับที่มีมาเสิร์ฟให้นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามไว้ในแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อว่า The Magic Code นะครับชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับแล้วก็หากใครที่ชื่นชอบเรื่องของตัวเลขนะครับสามารถเข้าไปในกลุ่มได้นะครับก็เป็นกลุ่ม LINE นะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับเข้าไปพูดคุยกันก็จะมีตัวเลขของสลากต่างๆทุกวันนะครับนำมาเสิร์ฟให้เข้าไปพูดคุยเข้าไปเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับและสำหรับใครที่ต้องการตรวจดวงส่วนตัวนะครับแบบมีค่าครูนะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสอบถามคิวกันก่อนนะครับเพราะว่าคิวของหมอแมนนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเกิดว่านัดกันแล้วอาจจะมีนัดล่วงหน้า2วันนะ3วันก็มีนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้าไปนะครับเอาละครับในคลิปนี้นะครับก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกันนะครับราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 กันยายนไปจนถึง 16 ตุลาคมนะครับหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีกันนั่นเองสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้ง2นะครับก็คือทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะฮะ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ในภาพรวมการงานการเงินเนี่ยกราฟของดวงชะตาเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีนะครับ แต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะมันยังไม่ได้ดีแบบพรวดพราดนะฮะมันยังไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดซะทีเดียวนะครับ สิ่งที่ส่งผลให้ราศีกันเนี่ยนะครับยังดวงดีอยู่ตอนนี้ยังดวงดียังถือว่าโอเคอะดวงโอเคอยู่นะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีนะครับตอนนี้เป็น4แก่ลัคนาได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์อยู่นะครับปทุมเกณฑ์ก็ มีคำกรอยู่นะครับจันทร์เป็น11แท้แก่ลัคพฤหัส4ทรงศักดิ์ช่ำช้อยพฤหัสเป็น4แก่ลัคนานะครับได้ปทุมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ก็หมายถึงว่าเป็นเกณฑ์แห่งความสำเร็จเป็นเกณฑ์แห่งการได้รับการยอมรับ พูดง่ายๆว่าแรกๆอาจจะ ดูแล้วลำบากหน่อยนะครับดูแล้วติดขัดหน่อยกระท่อนกระแท่นหน่อย แต่ว่าในบั้นปลายนะครับไม่ว่าจะเป็นบั้นปลายของชีวิตหรือบั้นปลายของกิจการงานที่คุณทำเนี่ยนะครับมันจะประสบความสำเร็จแล้วก็ผู้คนจะแซ่ซ้องสรรเสริญนะครับได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้าง นี่คือ keyword นะครับของดวงปทุมเกณฑ์ ตอนนี้ยิ่งใครนะครับยิ่งใครมีดวงปทุมเกณฑ์ในพื้นชะตากำเนิดแล้วเนี่ยยิ่งส่งผลดีมากเลยนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ปทุมเกณฑ์ในดวงจรนะฮะ อันนี้ เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ชาวราศีกันเนี่ยใครที่กำลังอยากได้รถคันใหม่ คุณก็จะได้สำเร็จนะครับใครที่กำลังอยากได้บ้านที่อยู่อาศัยคอนโดนะครับห้องพักนะครับคุณจะได้มันสำเร็จนะครับสามารถที่จะ ทำธุรกรรมนะครับกับทางแบงก์ทางธนาคารได้สามารถยื่นนะครับนะกู้ไฟแนนซ์ได้นะครับหรือใครมีเงินก็ซื้อสดเลยนะ ดาวพันธุเนี่ยคือดาวทรัพย์สินเนี่ยนะเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ตอนนี้เดินหน้าแล้วด้วยนะครับแสดงว่า ทรัพย์สินบางอย่างอะไรที่คุณกำลังดูไว้ก่อนหน้านี้หรือบางทีอาจจะแค่ดูแต่ยังไม่ได้ลงมือยังไม่ได้เข้าไปกู้ยังไม่ได้ take action เข้าไปเนี่ยในช่วงนี้มีโอกาสที่คุณได้ลงมือ take action ไปแล้วนะมันจะประสบความสำเร็จคุณจะได้ทรัพย์นั้นมา รวมไปถึงพวกที่ดินด้วยนะครับเพราะว่าเสาเนี่ยพระเสาเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนพันธุเสาหมายถึงดินนะครับดินที่ดินหรือว่าป่าไม้หรือว่าที่รกร้างอะไรก็ตามแต่นะครับ หมายถึงที่ดินอยู่ในเรือนพันธุก็แสดงว่าคุณมีโอกาสนะครับช่วงนี้นะครับจะได้ซื้อบ้านนะซื้อที่หรือซื้อที่ที่มีบ้านอยู่หรือว่าได้รีโนเวทนะครับบ้านเก่านะมีต่อเติมซ่อมแซมแล้วก็เหมือนกับคุณได้บ้านใหม่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บ้านคุณเนี่ยจะสวยสดตกแต่งเรียบร้อยงดงามนะครับก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีนะฮะปลายปีเนี่ยแจ๋วเลยนะครับ หรือบางคนอาจจะตอนนี้ก็คือ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะมันแล้วแต่ดวงคนด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงระหว่างของดวงดาวก็อยู่ประมาณนี้ตั้งแต่ตอนนี้ยาวไปถึงปลายปีเลยนะครับ เด่นเรื่องทรัพย์สินนะเด่นเรื่องทรัพย์สินเด่นเรื่องครอบครัวนะครับราศีกันเนี่ย เรื่องของการเงินนะครับนะหมอแมนบอกว่าในระยะแรกระยะเดือนตุลาคมนี้ครับประมาณสัก3 สัปดาห์ของเดือนตุลาคมนะจะดูนานหน่อยนะจะเยอะหน่อย คุณจะต้องรัดเข็มขัดหน่อยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวก็เจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยยังสถิตเป็นวินาศอยู่นะครับ เงินนะมีเท่าไหร่ก็ใช้จ่ายออกไปหมดเลยนะครับเงินมันไหลออกนะในช่วง3สัปดาห์แรกของตุลาคมนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่วันที่24ตุลาคมนะครับดาวศุกร์ก็จะขยับนะมาทับลัคนาราศีกันแล้วนะในขณะนั้นเองเนี่ยราศีกันเองก็จะมีดาวพุธซึ่งถอยกลับมาทับลัคเป็นเกษตรนะครับคือหมายถึงว่าคุณเริ่มจะมี กลับมามีความมั่นใจหาเงินได้แล้วก็เกณฑ์การใช้จ่ายเงินก็จะน้อยลงบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นการเงินดีขึ้นในช่วงวีคสุดท้ายนะครับวีคสุดท้ายของเดือนตุลาคมการเงินคุณจะดีคุณจะปังมากเลยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ทำนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีความติดขัดอยู่บ้างมันจะมีการต้องซิกแซกต้องเล่นแร่แปรธาตุนะครับหรือว่าต้องใช้วิชามารนะมากหน่อยนะครับนั่นอิทธิพลของพุธกับพระราหูตีโกนถึงกันนะครับมันต้องเป็นดาวคู่ซิกแซกนะครับหรือว่าเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ขัดข้องนะต้องคอย บริหารจัดการต้องใช้ไอเดียเยอะนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันสำเร็จเพราะว่าศุกร์จะมาทับลัคเนี่ยวันที่24นะครับเดือนตุลาคมแสดงว่าวีคสุดท้าย6-7 วันสุดท้ายของเดือนตุลาคมเนี่ยช่วง6ช่วงนั้นคุณมีเกณฑ์ได้เงินนะครับคุณมีเกณฑ์ได้เงินเพราะนั้น หรือบางทีคุณอาจจะเป็นการที่ว่าช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนคุณอาจจะต้องใช้เงินไปเยอะไงในการที่ต้อง รีโนเวทบ้านซ่อมแซมบ้านซื้อบ้านซื้อรถซ่อมรถอะไรแบบนี้ซื้อที่อะไรแบบนี้นะครับมันมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินแล้วก็ได้ทรัพย์สินมา สำหรับราศีกันนะครับ เรื่องของการงานนะครับ เกณฑ์การงานราศีกันก็คือดาวพุธนะฮะช่วงนี้คือพุธเนี่ย ทีแรกเลยอยู่ในเรือนการเงินก่อนนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็คืองานของคุณก็สามารถ make money ได้แหละแต่ว่ายอดต่างๆเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ เข้าเป้าอย่างที่มันเคยเป็นนะครับว่าดาวพุธเนี่ยตอนนี้ดันเริ่มโคจรพักองศาก็คือว่าเริ่มโคจรถอยหลังนะฮะเริ่มโคจรถอยหลังเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของ การงานของคุณเอกสารต่างๆการติดต่อประสานงานนะการดีลงานต่างๆเนี่ยบางทีช่วงนี้มันจะติดขัดบ้างนะฮะมันจะมีติดตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยให้คุณต้องแก้ไขนะครับแต่ข่าวดีก็คือว่า ตัวของคุณนะครับจะเป็นเกษตรคือมั่นคงเนี่ยวันที่10ตุลาคมเพราะฉะนั้นตั้งแต่หลังวันที่10เป็นต้นไปเนี่ย20วันของเดือนตุลาคมเนี่ยคุณก็จะมีแรงกำลังมี power มีความฮึกเหิมมีศักยภาพนะครับมีฝีไม้ลายมือในการที่จะแก้ปัญหาในงานของคุณได้หมดเลยนะครับการติดต่อประสานงานอะไรใครไปทำพลาดไว้หรือว่าแม้กระทั่งคุณเคยไปทำพลาดเองเนี่ยคุณสามารถจะแก้ไขมันได้นะครับบางทีเนี่ยส่งออเดอร์อะไรผิดนะครับรับออเดอร์มาส่งของให้ลูกค้าผิดมั่งนะครับมันก็จะแก้ไขได้นึกออกไหม มันจะแก้ไขได้หรือว่างานที่คุณปล่อยไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยลูกค้ามีการ complain กลับมานะครับ หมอแมนขอให้คุณ รับผิดชอบให้ลูกค้าเลยนะครับรับผิดชอบให้ลูกค้าหรือว่าพยายามแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดมาในระยะสั้นมันไม่ได้ยาวนะครับพอวันที่10ปึ้งนะครับดาวพุธก็จะเป็นเกษตรแล้วนะครับก็คือมั่นคงหนักแน่นสมบูรณ์มันจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยหน่อยนะต้องใช้ไอเดียเยอะนะครับต้องรู้จักพลิกแพลงนะครับเพราะว่าอิทธิพลเนี่ยดาวพระราหูก็มาตีโกนกับพระพุธนะครับอาจจะต้องพลิกแพลงเยอะหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะทำสำเร็จจะผ่านพ้นไปได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะการเงินการงานนะราศีกันนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะครับเรื่องของความรักหมอแมนก็ยังทายดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในเรือนพันธุซึ่งเป็นเรือนครอบครัวนะก่อนหน้านี้หรือในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนเป็นต้นมาเนี่ยใครที่กำลังคบกันอยู่อาจจะมีแพลนที่ว่าเข้าสู่ประตูวิวาห์นะครับมีแพลนสละโสดแล้วนะครับเพราะว่าดาวแฟนเนี่ยดาวคู่ครอง ดาวแฟนเนี่ยก็จะมาเป็นพันธุคือครอบครัวนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเกณฑ์ที่ดี ดาวศุกร์นะครับเราจะดูเรื่องของรักใหม่นะคือสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้คนที่ยังโสดอยู่บางทีเนี่ย ยังไม่เจอคนถูกใจหรือใครที่คบกันเป็นแฟนบางทีอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงปลายเดือนเนี่ยทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นนะครับดาวคู่ครองก็โคจรอยู่ในเรือนพันธุโคจรเดินหน้าดาวความรักก็คือดาวศุกร์ก็มาทับลัคนาวันที่ 24 ตุลาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่หวานชื่นนะสำหรับราศีกันแต่ว่าต้องเป็นช่วงปลายเดือนนะครับช่วงปลายเดือนตั้งแต่ 24เนี่ยจะเป็นช่วงหวานชื่นเลยนะครับแต่ถ้าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีติดขัดอะไรบ้างอาจจะหงุดหงิดกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ดาวเขายังโคจรเป็นวีนาศอยู่แต่พอ 24เนี่ยดาวทับลัคนาแล้วคราวนี้ก็ หวานแหววแล้วครับ คราวนี้ก็หวานแหววนะฮะ เรื่องความรักไม่น่ามีปัญหานะครับต่อมาเนี่ยเรื่อง สุขภาพเนี่ยนะครับ นิดนึงวันที่9เนี่ยนะครับวันที่9ตุลาคมเนี่ย ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวสุขภาพนะครับจากโคจรมาเล็งลัคนา ตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับระวังในเรื่องของสุขภาพกระดูกกระเดี่ยวนะครับเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเดินเตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียงขับรถระมัดระวังนะครับรถราอาจจะมีขูดขีดเฉียวชนสีถลอกนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับยางแตกยางรั่วยางซึมนะหรือจะมีเกณฑ์ที่ต้องคือเหมือนเช็คระยะหน่อยอ่ะคุณต้องเอารถเข้าไปเช็คระยะหน่อยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างซ่อมแซมจุดนู้นจุดนี้เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าอังคารก็คือรถยนต์อังคารมาเล็งนะครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะครับตรงนี้ก็จะช่วยแก้ เขาเรียกว่าแก้ดวงที่มันจะเจ็บป่วยหรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุไปได้เหมือนกันนะครับอังคารเล็งลักเนี่ยมีโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุนะครับแต่อังคารมาจากเรือนมรณะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีการเดินทางนะครับ ให้คุณตรวจเช็คนะครับนำรถเข้าสู่บริการตรวจเช็คให้ดีทุกอย่างเลยถ้าเกิดตรวจเช็คแล้วลองตรวจเช็คอีกนะครับด้วยตัวเองว่ามีตรงไหนที่ต้องซ่อมแซมไหมอะไรไหมนะครับก่อนเดินทางขอให้คุณไปทำบุญนะครับด้วยใบมีดโกนจำนวน8เล่มนะครับ ไปถวายสังฆทานเนี่ยแล้วคุณก็ซื้อใบมีดโกนอ่ะ8เล่มใบมีดโกนที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมนะครับ8เล่มไปทำบุญไปถวายวัดก่อนเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงนะครับ ดาวอังคารเนี่ยมันเล็งลัคนาอังคารเป็นบาปเคราะห์นะครับเป็นดาวที่ส่งผลที่จะเกิดเหตุสิ่งใดได้อย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราป้องกันไว้ก่อนไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ ระวังทะเลาะกับแฟนด้วยในช่วง ตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 24 นะครับนะ9ถึง24นะระวังทะเลาะกับแฟนพอเลย24แล้วศุกร์ มาทับแล้วนะครับจะได้คู่มิตรกับดาวอังคารคราวนี้รอด คราวนี้รอดแต่ว่าช่วงก่อนจะถึงวันที่24เนี่ยเป็นช่วงตึงๆนะครับเป็นช่วงตึงๆเพราะฉะนั้นก็ บริหารจัดการให้ดีแต่ปลายเดือนเนี่ยความรักคุณดีเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับก็บริหารจัดการหน่อยนะครับไปเรื่องความรักได้ไงไม่รู้นะ <laughs> มาจากเรื่องสุขภาพนะฮะมันอดพูดไม่ได้จริงๆนะครับอย่าลืมไปทำบุญอย่างที่หมอแมนบอกนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะจะได้ทุเลาเบาบางลงนะครับ ต่อมาเรื่องของโชคลาภนะครับวันที่16นั้นตรงวันศุกร์นะครับดาวโชคลาภราศีกันคือดาวจันทร์ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเป็นเดชเลยนะครับเดชนี่คือศักยภาพนะการมีฤทธิ์มีเดชและที่สำคัญนะครับดาวจันทร์วันที่16เนี่ยโคจรมาทับลัคนาราศีกันนะครับ ทับลัคนาราศีกันเลยนะครับโอ้โหแล้วก็วันนั้นนะวันที่16เนี่ยนะครับวันที่16เนี่ย ดาวประจำตัวเนี่ยครับก็คือดาวพุธเนี่ยก็มาทับลัคนาแล้วแสดงว่าเขามี power แล้วนะมี power ราศีกันมี power เสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินเนี่ยยังเป็นวินาศอยู่ แสดงว่ามีโอกาสถูกไหมมีโอกาสถูกนะครับแต่ว่า ก้อนใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะครับเป็นก้อนเล็กๆน้อยๆ ดาวจันทร์เองคือโชคลาภแต่ว่าดาวจันทร์เนี่ยคุณภาพอิทธิพลของดาวจันทร์เลยนะมันจะได้มาแบบเล็กๆน้อยๆนะครับคือแต่ได้เรื่อยๆนึกออกไหมราศีกันจึงเป็นราศีที่จริงๆแล้วไม่ได้โดดเด่นเรื่องโชคลาภสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่ๆแบบคนอื่นเขาเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าราศีกันเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะครับเป็นคนที่รู้จักพูดรู้จักคิดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีโดดเด่นด้านการสื่อสารการเจรจานะครับเป็นคนมีเสน่ห์ถ้าใครได้พูดได้คุยแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าราศีกันเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์นะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่งนะรู้จักคิดดาวพุธเป็นดาวแห่งความเฉลียวฉลาดนี่คือดาวเจ้าเรือนราศีกันแล้วก็งานของราศีกันถ้าทำเกี่ยวกับคำพูดการเจรจาติดต่อสื่อสารอันนี้จะดีมากนะครับ นะก็ช่วงนี้ก็โดดเด่นเรื่องงานซะมากกว่านะครับโดดเด่นเรื่องงานนะเรื่องชีวิตทั่วไปด้านโชคลาภเนี่ยเด่นไหมเด่นในวันที่16เนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์มากเลยนะมีเกณฑ์มากเลยแต่ว่าในธรรมชาติของราศีกันเวลาได้ก็จะได้เล็กๆได้น้อยๆนะครับ เลขนำโชคนะครับราศีกันนะครับมี3หมายเลขนะครับได้แก่142นะครับ142สีนำโชคนะครับก็คือสี แดง สีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับแดงเขียวขาวนะครับ เอาละครับก็ครบถ้วนนะสำหรับดวงชะตาราศีกันนะครับในเดือนตุลาคม 2563 นะครับ หากท่านชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปนานๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจริงๆกลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีรวยๆเฮงๆครับลาไปก่อนสวัสดีครับ